สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ไม้เท้าในการรับฟังนะครับ สำหรับตู้กาชาในรอบนี้นะครับจะมาวันพุธที่ 20 เดือน 9 นะครับแล้วก็ตัวละครที่ได้รับอาวุธ burst ใหม่นะครับก็คือปู่ Strago ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดของตู้นี้กันดีกว่านะครับว่าปู่ Strago หลังจากที่ได้รับอาวุธ burst แล้วเป็นยังไงนะครับ เราก็มาเริ่มที่จุดเด่นของปู่กันก่อนเลยนะครับสำหรับจุดเด่นของปู่มีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็จะมีการโจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่2เนี่ย ตัวปู่นะครับจะมีความสามารถในการเบิ้ล skill อีก 1 ชุดนะครับเช่นเรากด skill EX นะครับ skill EX เนี่ยจะทำการตี Brave และตีเลือดหมู่แบบ4ครั้งนะครับ พอหลังจากโจมตีชุดแรกเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดปู่มี buff ประจำตัวของเขานะครับปู่จะทำการเบิ้ล skill อีก1รอบนะครับก็กลายเป็นตีเลือด8ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่3นะครับก็เป็นเรื่องสามารถบังคับเบรกได้นะครับหรือยกเลิกสถานะ break monster ก่อนแล้วค่อยโจมตีนะครับ จุดเด่นข้อที่4ก็จะเป็น buff burst นะครับซึ่ง buff burst เนี่ยจะมี signature 1อย่างสำหรับปู่ Strago เองนะครับก็คือการเพิ่มรอบ skill อีก1รอบนะครับยกตัวอย่างก็คือ skill EX นะครับที่เมื่อกี้เนี่ยผมบอกไปแล้วว่าตีเลือดรวมแล้วคือ8ครั้งนะครับพอมี buff burst ก็จะเพิ่มรอบ skill ไปอีก1ชุดนะครับเป็นการตีเลือดทั้งหมด12ครั้งอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้งหมดของปู่ Strago นะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของอาวุธ FR นะครับเราก็มาเริ่มกันที่ FR Mode หรือว่า FR Effect ก่อนนะครับสำหรับ FR Mode มีเงื่อนไขว่าเมื่อเรา break monster ได้หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับเราจะได้ค่า2อย่างดังนี้ค่าแรกนะครับเพิ่มค่า HP Damage 50% ค่าที่2เพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับอีก 50% นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด3เงื่อนไข เงื่อนไขที่1เมื่อเราโจมตีเวทนะครับจะได้ 20% เงื่อนไขที่2เมื่อเรา break monster หรือโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับจะได้ 40% นะครับ และเงื่อนไขที่3เมื่อเรา break monster หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกก็จะได้ 20% นะครับสำหรับเงื่อนไขที่3เนี่ยเฉพาะปู่ Strago เท่านั้นนะครับ ต่อมาเราก็มาดูข้อเสียกันนะครับสำหรับข้อเสียเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อนะครับ ข้อแรกนี่คือข้อเสียใหญ่หลวงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอสห้ามเบรกนะครับ อันนี้เนี่ย FR ของปู่เนี่ยห้ามเปิดเลยนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขที่ 2 กับเงื่อนไขที่3เนี่ยจะไม่มีแน่นอนนะครับ เราจะได้แค่เงื่อนไขที่ 1 คือโจมตีเวทเท่านั้นนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมถ้าเกิดเราเจอบอสห้ามเบรกเล่นได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเปิด FR คนอื่นที่มีเงื่อนไขเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสแบบง่ายๆแทนนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับก็จะเป็นเรื่อง buff burst นะครับ ซึ่ง buff burst เนี่ยมันมีการเพิ่มรอบ skill ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวปู่ Strago เนี่ยด้วยวิธีการเล่นนะครับ เป็นตัวละครที่เราจะต้อง spam skill EX รัวๆนะครับทำให้ buff burst เนี่ยไม่มีการทำให้ตัวปู่เนี่ยเกรด EX เต็มเหมือนกับพวกโนเอล ทำให้ปู่เนี่ยไม่สามารถกด skill EX เพื่อ spam damage แบบรัวๆได้นะครับ ก็กลายเป็นข้อเสียในเรื่อง buff burst ไปนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นผมเป็นทีมงานนะครับ ผมจะใส่ความสามารถเกรด EX เต็ม 100% ให้ปู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าปู่เนี่ยจะต้อง spam skill EX รัวๆเท่านั้นนะครับในการเล่นจริงๆนะครับ สำหรับข้อเสียก็มี 2 ข้อนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัวปู่ Strago กันนะครับสำหรับสรุปตัวปู่เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูที่ภาพรวมของ ID ก่อนนะครับสำหรับภาพรวมของ ID ถ้าเกิดเราอวยตัวละครตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ยังไงตัวละครที่เราอวยเนี่ยก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็จะเป็นเรื่อง damage นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ damage เวทนะครับ เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัว damage เวทเยอะอยู่แล้วนะครับ มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูสรุปคริสตัลสีเขียวนะครับสำหรับตัวคริสตัลสีเขียวเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการตัว damage เวทนะครับ หรือว่าต้องการตัว damage ในสีเขียวก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดในสีเขียวของเราเนี่ยมีตัว damage เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วเราคิดว่าเราสามารถใช้ตัว damage DPS สีเขียวตัวอื่นแบกได้นะครับ มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ อย่างถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมก็ยังคงเลือกใช้ตัวป่าเซฟิลอสในการแบกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมยังไม่ได้ทำสีเขียวเต็มนะครับ แล้วก็ตัว damage อื่นๆเนี่ยมันก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีป่าเซฟิลอสอยู่แล้วในสีเขียวเนี่ย ก็มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับสำหรับสีเขียว ต่อมาเราก็มาดูตัวที่2นะครับก็คือ Lock นะครับสำหรับ Lock เนี่ยจุดเด่นนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ข้อนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับสำหรับจุดเด่นข้อแรกก็คือเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage เป้าเดี่ยวได้รุนแรงมากๆในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าการที่เราจะทำ damage เป้าเดี่ยวแบบรุนแรงนะครับมาจาก command ตีเลือดเวอร์ชั่นที่มี buff ประจำตัวของเขา2อันนะครับซึ่ง command ตีเลือดเวอร์ชันนี้นะครับจะทำการตีเลือดเป้าเดี่ยวทั้งหมด15ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลองคิดดูว่าในทีมเนี่ยเรามีการใช้ตัวตีเสริม1ตัวแล้วก็มีการงัดลอยจากคอทองของซิดเลนนะครับถ้าเกิดผมคิดเล่นๆนะครับก็คือเอา ล็อกเนี่ยเป็นตัว damage หลักนะครับแล้วก็เปิด burst ใหญ่ ส่วนตัวตีเสริมเนี่ยก็เป็นไวส์นะครับไวส์ก็ได้3ครั้งแล้วก็งัดลอยอีก2ครั้งนะครับเท่ากับว่าการโจมตีของล็อก1ครั้งนะครับจะทำการตีเลือดทั้งหมด20ครั้งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นข้อที่1นะครับ damage เป้าเดี่ยวนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่2นะครับก็เป็นตัวละคร damage ที่สามารถเติมเลือดได้นะครับจาก skill 2นะครับแล้วก็การเติมเลือดของ skill 2เนี่ยเป็นการเติมเลือดฝั่งเราแบบหมู่เลยนะครับไม่ได้เติมให้ล็อกตัวเดียวนะครับ สำหรับจุดเด่นข้อที่3นะครับก็จะเป็น buff burst นะครับซึ่ง buff burst เนี่ยจะมี signature ทั้งหมด4อย่างนะครับยังไม่รวมกับอีก3อย่างที่เป็น buff burst ความสามารถพื้นฐานนะครับ สำหรับ signature 4อย่างนะครับก็คือ 3.1 นะครับ จะเพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับให้ตัวล็อกเอง 50% นะครับส่วนปาร์ตี้เนี่ยจะได้ 30% นะครับ ส่วน Signature 3.2 นะครับก็คือทำให้ปาร์ตี้ของฝั่งเราเนี่ยโจมตีไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับก็คือ Ignore Deep นะครับ ส่วน Signature 3.3 นะครับ ทำให้ปาร์ตี้ฝั่งเรานะครับ ไม่โดนเบรกนะครับ Brave เหลือ0ก็จริงนะครับแล้วโดนบอสตี Brave มาเนี่ยก็จะไม่โดนเบรกนะครับซึ่งบางด่านเนี่ย การที่เราโดนเบรกนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถ buff burst ของร็อกในเรื่องไม่โดนเบรกเนี่ยถือว่าดีมากๆในด่านที่บอสได้ turn ถี่ๆหรือว่ามีการโจมตีที่รุนแรงการันตีว่าเบรกแน่นอนล็อกสามารถกันได้นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปด่าน ลูเฟเนียของชิวาไว้นะครับก็คือเอา buff burst ของร็อกเนี่ยไปใช้ในด่านนั้นนะครับพอชิวาเบรกเราไม่ได้เนี่ยชิวาก็คือง่อยเลยนะครับก็เรียกได้ว่าด่านนั้นเนี่ย buff burst ของล็อกเนี่ย เป็น buff burst ที่ OP มากๆในด่านนั้นเลยนะครับ ส่วน signature อันสุดท้ายนะครับ ทำให้ปาร์ตี้ของเรานะครับเลือดไม่ต่ำกว่า 50% นะครับถ้าเกิดโดนตีแล้วไม่ตายนะครับ สมมติว่าเราโดนตีแล้วแล้วเลือดเหลือแค่ 100 เนี่ย พอจบ turn ของบอสเสร็จนะครับ ตัวละครที่เลือดต่ำกว่า 50%เลือดจะเด้งขึ้นมาอยู่ที่ 50%ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ signature buff burst ของตัวร็อกนั่นเองนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็น buff burst ที่มี signature เยอะที่สุดนะครับ ในณตอนนี้นะครับ ตัวอื่นยังไม่เยอะเท่านี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้ง 3 ข้อของร็อกนะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของอาวุธ FR นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ FR Mode หรือว่า FR Effect นะครับสำหรับ FR Mode มีเงื่อนไขว่าเมื่อเรา break monster ได้ หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ เราจะได้ค่า 2 อย่างดังนี้ 1. เพิ่มค่า HP Damage 50% 2. เพิ่มค่า HP Damage Limit 50%นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ 1 เมื่อเราโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับ จะได้ 20%และเงื่อนไขที่ 2 เมื่อเรามี Special Buff บนหัวนะครับ แล้วจบ turn จะได้ 60%นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว FR ของ ร็อกเนี่ยค่อนข้างจะเฉพาะทางนิดนึงนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อเสียนะครับสำหรับข้อเสียเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอส 3 ตัวเนี่ย ผมก็คงแนะนำให้ เปิด burst ใหญ่ หรือว่า เปลี่ยนตัวทำ damage หลักเป็นตัวอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวร็อกเนี่ย ถ้าเกิดเราเจอบอสตัวเดียวนะครับร็อกจะ OP มากๆ ถ้าเกิดเราเจอบอส 2 ตัวก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ สลับกันโจมตีนะครับ1 turn นี้โจมตีตัว A อีก turn นึงโจมตีตัว B แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอ 3 ตัวผมแนะนำให้ใช้ตัวอื่นเป็น damage หลักดีกว่านะครับ ข้อเสียข้อที่ 2 ก็เป็นเรื่องFR นะครับ เงื่อนไขของตัว skill FR ของ Rock เนี่ยมันเฉพาะทางแบบมาก ๆ เลยนะครับ ไหนจะเป็นการจำกัดเลยว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้เปอร์เซ็นต์แบบครบทุกอันจริง ๆ นะครับ เราจะต้องใช้ ตัวที่มีการโจมตีกายภาพระยะใกล้ อีก 2 ตัวนะครับ และนะครับ ตัวที่โจมตีกายภาพระยะใกล้ 2 ตัวนั้นจำเป็นที่จะต้องมี Special Buff บนหัวด้วยนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขที่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะสุดคือมี Special Buff บนหัวนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราใช้ตัวอื่นที่ ไม่ได้เป็นโจมตีกายภาพระยะใกล้อะแต่ว่ามี Special Buff บนหัวได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเปอร์เซ็นต์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย เราสามารถใช้ตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับ ที่มี Special Buff บนหัว แต่ถ้าเกิดเราต้องการตัวละครที่ ทำเงื่อนไขให้ครบทั้ง 2 อัน และได้เปอร์เซ็นต์ FR แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวละครที่มีการโจมตีกายภาพระยะใกล้ แล้วก็มี Special Buff บนหัวนะครับ โดยที่ผมได้ไปดู ความสามารถของตัวละครประเภทนี้มาแล้วนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด13ตัวนะครับ ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับอันนี้คือสำคัญจริงๆครับสำคัญกว่าข้อ1และข้อ2มากๆตัวล็อกนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ช่อง buff ของตัวเองนะครับจำนวน4ช่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะจัดทีมไปลงคู่กับล็อกนะครับตัวละครที่เอาลงไปเนี่ย จำเป็นที่จะต้องไม่มีการแจก buff ให้เพื่อนนะครับเพราะว่าตัวละครของ ตัวละครล็อกเนี่ย ความสามารถในการใช้ช่อง buff นะครับ อธิบายยังไงดีแบบนี้แล้วกันนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยตัวล็อกนะครับจะมี buff ประจำตัวของเขาเนี่ย2ช่องแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการจะทำให้ command ตีเลือดเป็นเวอร์ชั่น damage เป้าเดี่ยว15ครั้งเนี่ย จำเป็นที่จะต้อง ทำให้ตัวละครล็อกเนี่ยมี buff เพิ่มขึ้นมาอีก2อันให้เข้าเงื่อนไขนั่นเองนะครับทีนี้ไอ้ buff 2อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดพอมีบนหัวครบปุ๊บ command ตีเลือด เวอร์ชันนั้น ก็จะ active ขึ้นมาพอเรากด command ตีเลือดเวอร์ชันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวล็อกจะทำการยกเลิก buff 2ช่องนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจังหวะที่เราเนี่ยได้ทำการโจมตีไปเรียบร้อยแล้วแล้ว buff 2อันนี้หายไป แล้วเพื่อนดัน กด skill อะไรก็แล้วแต่ที่มีการแจก buff ให้เพื่อนทำให้ช่อง buff ของล็อกเนี่ยมันไม่ครบทีนี้เนี่ยงานใหญ่เลยนะครับเพราะว่าล็อกจะไม่สามารถทำ buff ของตัวเองให้เป็น command ตีเลือดเวอร์ชั่น15 ครั้งได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ3นี้คือ ข้อเสียใหญ่จริงๆนะครับแต่ว่าก็แก้ไขได้ด้วยการ ใช้ตัวละครที่ไม่มีการแจก buff ให้เพื่อนแต่ว่าเป็น buff ของตัวละครตัวนั้นแล้วมีความสามารถให้ปาร์ตี้แทนดีกว่านะครับแบบนั้นได้ สำหรับข้อเสียทั้ง3ข้อก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัวล็อกกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของ ID ก่อนนะครับ ข้อที่1นะครับถ้าเกิดเราอวยตัวล็อกนะครับก็กดได้เลยนะครับยังไงตัวละครที่เราอวยเนี่ยก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับถ้าเกิดเราต้องการตัวละครที่ทำ damage เป้าเดี่ยวแบบแรงๆนะครับก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับถ้าเราต้องการ buff burst นะครับที่มีความสามารถ signature 4อย่างที่ผมกล่าวไปในจุดเด่นนะครับ ก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่4นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยมีตัวละครเยอะแล้วนะครับหรือว่ามีตัวหลากหลายแล้วเนี่ยสำหรับล็อกนะครับมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นสรุปคริสตัลสีฟ้านะครับสำหรับสรุปคริสตัลสีฟ้าเนี่ยก็มี 3 ข้อย่อยนะครับ ข้อที่1นะครับถ้าเราต้องการตัว damage ในสีฟ้านะครับถ้าเกิดเรามีตัวแรกนะครับ มีไวส์นะครับ ตัวที่2ตัวที่2เป็นเจอาราเนียนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าเจอาราเนียตอนนี้เนี่ยเป็น damage หลักของตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวที่3ก็คือเจโรซานะครับก็ยังสามารถเอามาทำเป็นตัว damage ในสีฟ้าได้เช่นกันนะครับ ตัวที่3ตัวที่4ที่กำลังจะมานะครับก็จะเป็นซีดานนะครับก็สามารถเป็นตำแหน่ง damage ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเรามี3ตัวข้างต้นนะครับก็คือไวส์นะครับแล้วก็อาราเนียเจโรซานะครับอันนี้เนี่ยมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่2นะครับถ้าเราต้องการความสามารถ buff burst ที่เป็น signature ของล็อกนะครับอันนี้เนี่ยสามารถกดหาได้เลยนะครับเพราะว่าด่านบางด่านในคริสตัลสีฟ้าเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ signature buff burst ของล็อกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ถ้าเราเจอด่านที่จะต้องใช้ buff burst ของล็อกแล้วเราไม่มีเนี่ยผมก็คงยอมรีด่านไปหาด่านอื่นที่ทำให้เราเล่นสีฟ้าได้ง่ายขึ้นมันง่ายกว่านะครับก็การรีก็ครั้งแรกรีฟรีครั้งที่2ขึ้นไปก็จะเสีย100เพชรต่อการรีนะครับแต่ยังไงผมก็ยังมองว่าถ้าเราไม่มีตัวล็อก เราก็เปลี่ยนด่านเล่นง่ายกว่านะครับสำหรับข้อที่2เนี่ย เหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดต้องการ buff burst มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่3นะครับสำหรับคนที่ไม่อวยเลยนะครับมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดต่างๆของปู่ Strago และก็ล็อกนะครับผมก็หวังว่ารายละเอียดในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังลังเลในการกดตู้ปู่ Strago กับล็อกนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาปู่ Strago อาวุธ burst และร็อก อาวุธ FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ